สวัสดีค่ะ มาค่ะครูผึ้งค่ะ มันดาราจูนิ่งโค้ชมาแล้วค่ะทุกคน วันนี้ late นิดหน่อย late เยอะเลยเนาะ <laughs> ไม่นิดหน่อยเลย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มาไหมคะ โอเค มาแล้ว วันนี้รู้สึกหน้าตัวเองอวบอ้วนมากเลยอะ <laughs> มาค่ะ อืม สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ เรามาคุยกัน เรามาแบ่งปันเรื่องแสงและเงาค่ะ เออ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีค่ะคุณอ้อย สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน มาจ้ะมา เรามาคุยกันเรื่องของแสงและเงาค่ะ ใครพร้อมแล้วมานะจ๊ะ <laughs> ไม่รู้มีใครมาเปล่า ไม่มีใครมาเราก็จะไลฟ์ไปแล้วล่ะ ครูผึ้งเชื่อว่าทุกคนนะคะได้เจอเรื่องของแสงและเงาเหมือนเรามีการเอ่อ ต้องบอกว่า ใครทำกลับมานี่ก่อน สวัสดีค่ะพี่มิโกะมากันไวนะคลาสเพิ่งจะปิด ต้องขอโทษวันนี้มา late มา late ไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะเพราะเพิ่งปิดคลาสอ่า Mandala Talk สุดฟินรุ่นสิบเอ็ดเนาะวันนี้ก็เลย late ก็เลยทำให้การเอ่อไลฟ์วันนี้ก็จะ late ไปเล็กน้อยครึ่งชั่วโมง <laughs> ทุกคนอาจจะคิดว่าครูผึ้งวันนี้ไม่ไม่ไลฟ์แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแบ่งปันค่ะเรื่องแสงและเงาค่ะอ่าอันนี้ครูผึ้งขออนุญาตไปเลยแล้วกันนะ <laughs> ไปเลยแล้วกันนะคะใครกดกดแชร์ออกไปเพื่อแบ่งปันนะคะการเป็นแสงและเงาค่ะจริงๆแล้วในชีวิตเราอะค่ะเราจะเจอเงาของตัวเองเมื่อมีแสงตกกระทบเนาะเวลาเราเดินไปเนี่ยเวลาท่ามกลางแสงแดดเราจะเจอแดด เงาของเราตกกระทบอยู่บนพื้นหรือแม้แต่ต้นไม้ที่ให้ร่มเงาเราก็จะเจอเงามันก็จะเป็นแสงและเงาอยู่ดีค่ะในยามค่ำคืนเราก็จะเจอแสงไฟที่ให้เงาเรามันในความมืดมันก็จะมีความสว่างในความสว่าง มันก็จะมีเห็น เห็นเงาในความมืดที่อยู่บนพื้นเช่นกันมันเฉกเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นแสงและเงาอะค่ะมันไม่จากกันไปไหนมันจะอยู่ร่วมกันเช่นนี้ไปเรื่อยๆตราบใดที่ยังคงมีแสงก็จะมีเงา เราใช้ต้นไม้ในการพักพิงเนาะให้ความสุขให้ร่มเงาเป็นความเบาสบายเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะปลดปล่อยตัวเราเองออกไปให้สู่ธรรมชาติได้เพราะฉะนั้นแสงและเงาก็คือสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติมันมีอยู่แล้วมันเป็นอยู่แล้วเป็นเช่นนี้มานานแสนนานแล้วแต่เราอะค่ะมักจะ รู้สึกว่าอยู่ในความมืดไม่ได้เงามืดนั้นเป็นสิ่งเงามืดเหมือนเงาเงาในใจเราก็ไม่ได้มันก็เลยทำให้เรากดทับบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันไม่เอาอย่างนี้ไม่เป็นอย่างนั้นมันก็เลยเกิดแสงและเงาที่เรามันก็เลยเกิดเงาที่เรารู้สึกว่า ไม่เอาฉันไม่อยากได้แต่ลองเดินดูสิคะท่ามกลางแสงแดด ยังไงเงาก็ไม่ออกไปจากเรานอกจากพระอาทิตย์ตรงหัว จริงไหมจริงไหมจริงอ่าวันนี้นะคะครูผึ้งมาแบ่งปัน ในเรื่องของแสงและเงา ในเรื่องของแสงและเงาอ่าอันนี้ ภาพนี้ ภาพนี้นะคะอ่าก็จะเป็นลักษณะของแสงและเงาแบบนี้โดยการใช้ดินสอสีแท่งเดียวแล้วก็ทำให้มันมีความเงาอ่าเบาเข้มเบาเข้มเบาเข้มมันจะเกิดการเป็นแสงและเงาขึ้นมาอันนี้เป็นภาพมันดาล่านะคะที่เราใช้ ส่งไลน์มาลูก อ่ะมันจะเห็นเป็นแสงและเงาเห็นไหมคะ เข้มสว่างเข้มสว่างทำให้เกิดรูปภาพขึ้นมา อันนี้เป็นแค่การขีดเส้นแต่มันก็คือมันดาลามันคือภาพมันดาลาเช่นกันอ่าอันนี้เราจะเห็นชัดเจนนี่คือการทำให้เราเห็นแสงและเงา เห็นเงามืดของตัวเราเองเห็นความสว่างของเราด้วยเช่นกันเช่นเช่นกับเราไปเดินอยู่ตามธรรมชาติ ท่ามกลางแสงแดด เราก็จะเห็นเงาตัวเองเหมือนกันค่ะแล้วแสงและเงาเนี้ยเหมือนกับด้านมืดและด้านสว่างของตัวเราที่มันอยู่กับตัวเรามานานแสนนานแล้วเราก็บอกว่า ด้านมืดด้านเนี้ยเราไม่เอาด้านมืดด้านนั้นเราไม่เอาเราอยากจะได้แต่ความสว่างเป็นไปได้หรือเปล่าถามตัวเองก่อนว่าเป็นไปได้ไหม แล้วอะไรที่จะต้องทำให้เราไม่เอาไม่ยอมรับตัวเองในด้านที่มันเป็นอีกด้านหนึ่งล่ะ เหรียญยังมีสองด้านเลย ทั้งหัวทั้งหัวและก้อยเนาะที่เราบอกว่าเราโยนเหรียญทั้งหัวทั้งก้อย เหรียญยังมีสองด้านเลย ตัวเราเองก็มีหลากหลายด้านค่ะแค่กลับมายอมรับเราอาจจะบอกว่าการยอมรับมันยากมันพูดง่ายมากมันพูดง่ายมากแต่ในทางกลับกันนะคะการที่เราจะเข้าไปยอมรับจริงๆอ่ะมันต้องเกิดจากความเข้าใจก่อนนะเมื่อไหร่ที่เราเข้าใจมันอย่างแท้จริงเราจะยอมรับมันได้มันจะเข้าไปอยู่ในใจเรา อะไรที่มันเข้าไปอยู่ข้างในใจเราอะค่ะ เราจะซาบซึ้งเราจะเห็นตัวเราเองอย่างแท้จริงเหมือนภาพเนี้ย เหมือนภาพเนี้ย ไม่ได้มีการใช้ปากกา ใช้แต่ดินสอดินสอสีนะ แท่งเดียว เหมือนตัวเราคนเดียวนี่แหละมีทั้งขาวมีทั้งดำเหมือนกันเลย มันอาจจะไม่เชิงขาวและดำทุกคนอาจจะบอกว่ามันมีเทา มีตรงกลางคือสีเทาอยู่ด้วยใช่ เห็นปะมันเป็นการไล่สี เป็นการไล่สีแล้วทำให้เกิดภาพขึ้นมา อันนี้ครูเพิ่งเขียนไว้ว่าอะไรอะ มันทำให้มันทำให้เราเกิดการทิ้งอารมณ์ เห็นแสงและเงาเห็นความเป็นปกติของเราที่เรามีทุกๆด้านอยู่ในตัวเราอันนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งค่ะที่ทำให้เราเห็นตัวเราเองชัดมากขึ้นจากสิ่งที่ เราทำเรารู้สึกว่ามันผิด มันไม่ใช่ กับบางสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสว่างมันใช่ทั้งหมดมันคือการตัดสินของเราทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการตัดสินจากตัวเราออกไปเพราะฉะนั้น การทำงานเนี้ยค่ะมันจะทำให้เราเห็นการปรากฏของตัวเราเองในหลากหลายรูปแบบในหลากหลายมุม อันนี้ทุกคนสามารถไปฝึกได้นะคะไปฝึกได้โดยการใช้ดินสอสีนี่แหละค่ะขีดแรงเงา หรือแม้แต่การทำภาพ การวาดภาพ พอเราให้ให้เงา การแรงเงาด้านมืดด้านสว่าง จากการแสงเข้า เราจะเห็นมิติขึ้นมา เห็นไหม มันทำให้เราเห็นมิติ ความหลากหลายของมุมมองอะค่ะ จะทำให้เราเห็นความหลากมิติขึ้นมา จากแสงและเงา เห็นไหมคะว่าแสงและเงามีประโยชน์เพียงไหน เราไม่ได้มีด้านเดียว ทำไมเราถึงต้องทำให้มันมีการแรงเงา ให้เราเห็นมิติ ให้เราเห็นจากไอ้ภาพแบนๆเนี่ย ไอ้ภาพแบนๆที่เป็นแค่สองมิติ กว้างคูณยาว แต่พอเราแรงเงาปุ๊บ เรากลับเห็นมุมมองอีกหนึ่งมุมมองที่มันโชว์ขึ้นมา ให้มันเด่นขึ้นมา นี่คือประโยชน์ของแสงและเงา ประโยชน์ของความมืดและความสว่าง เมื่อไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราไม่ยอมรับด้านมืดของตัวเราเอง เราจะรับแต่ด้านสว่าง มันจะใช่มิติไหมคะ ไอ้ตัวเราเนี่ยมีสามมิติเนาะ กว้างคูณยาวคูณหนาเนี่ย เออ ตัวเราเองมีสามมิติ ด้านหลังเราอะเรายังไม่เห็นเลย ใครเห็นด้านหลังตัวเองบ้าง <laughs> ด้านหลังเรายังไม่เห็นเลย มันอยู่ในเงามืดถูกไหม ถ้าเปรียบเทียบมันคืออยู่ในเงามืด ด้านหลังเราเรายังไม่เห็นเลยค่ะ เราต้องให้คนอื่นมาสะท้อนให้เราเห็น เพราะฉะนั้นการทำภาพอะค่ะ การวาดภาพมันดาลา มันถึงสะท้อนตัวเราออกมาในทุกรูปแบบ แล้วสิ่งสำคัญคือการยอมรับตัวเอง สิ่งสำคัญคือการยอมรับ การทำแสงแรงเงา ก็คือการยอมรับ นี่คือด้านมืด นี่คือด้านสว่าง เห็นมิติออกมา เอามาเปรียบเทียบ เอามาใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ในทุกๆเรื่องราวเลยนะคะ อืม นี่คือสิ่งที่ครูผึ้งอยากแบ่งปันในเรื่องของแสงและเงา ว่าการทำภาพแค่นี้แหละ ทำให้เราเกิดกระบวนการเรียนรู้เข้าไปสู่ข้างในตัวเราเองว่า อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เรากำลังไม่ชอบในการเป็นของเราตรงไหน เราก็จะเห็นมันชัดเจนมากขึ้น เพียงแต่ว่าเห็นแล้วทำยังไงต่อ ยอมรับมันหรือเปล่าว่า นี่แหละตัวฉัน นี่แหละ มันมีอีกด้านนึงนะ แต่มันส่งเสริมเราไหม เมื่อไหร่ที่เราสำนึกรู้คุณในทุกๆด้านของตัวเราเอง ไม่ว่าเขาจะเป็นตัวเต็นตัวตนแบบนี้ จะเป็นตัวตนไอ้ขี้อิจฉา จะเป็นตัวตนไอ้ขี้น้อยใจ จะเป็นตัวตนไอ้ขี้โกรธ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ค่ะ แล้วเราโอบอุ้มเขา โอบรับเขา มันอาจจะไม่เชิงดำมืด แต่มันอาจจะเป็นเทาๆ แล้วเราก็ยังรู้สึก เอ้ย ไม่เป็นไร ฉันรักเธอนะ เรายังปลอบ เรายังตบตูดแล้วบอกเขาได้ว่า เฮ้ย เออ ฉันรักเธอนะ อืม แล้วเราจะยอมรับตัวเองได้มากขึ้น วันนี้แค่เพียงหนึ่งส่วนที่เรายอมรับตัวเองได้อะค่ะ เขาไปยอมรับตัวเราเองได้ เราจะค่อยๆขยายการยอมรับของเราออกไปเรื่อยๆ ในทุกๆตัวตนของเรา ยิ่งเรากลับไปยอมรับและโอบกอดเขาได้มากขึ้นค่ะ เราจะมองโลกในอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งส่วนที่เป็นกระจก เป็นกระจกสะท้อนตัวเราเข้ามาภายในของเราเองค่ะว่าเรามีอีกรูปแบบเรามีอีกหลากหลายรูปแบบในตัวเรา ที่มันอยู่ในตัวเรานี้แหละมันถึงได้สร้างเป็นนิสัย มันถึงได้สร้างเป็นนิสัยใจคอของเราขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ อืม มันถึงสร้างออกมาเป็นนิสัยของเราไม่ว่าจะเป็นด้านมืดด้านสว่างก็ตาม จะบอกว่าการวาดมันดามันสะท้อนอะไรมากมาย อันนี้เป็นอีกหนึ่งหนึ่งรูปแบบของการสะท้อนตัวเรา สวัสดีค่ะคุณตา อันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบในการสะท้อนตัวเรา เพื่อให้เราเกิดการยอมรับตัวเราเองอย่างแท้จริง วันแรกอาจจะทำแล้วไม่รู้สึกอะไร ลองกลับมาทำใหม่ ทำในหลากหลายรูปแบบ ครูผึ้งไม่ได้ทำภาพเดียวแล้วครูผึ้งรู้นะ จะบอกว่าครูผึ้งไม่ได้ทำภาพเดียวแล้วครูผึ้งรู้นะคะ เอาวันนี้เราครูผึ้งเปิดกูของตัวเองเลยอะ อ่ะ อ่ะ อันนี้ก็มีเห็นไหม เราทำได้หลากหลายภาพมากเลยค่ะ มีแค่ดินสอ อ่า A อะไรนะ สอง บี ก็ทำได้แล้วค่ะ นี่เห็นปะ จะบอกว่าไม่ได้ทำภาพเดียวแล้วเห็นตัวเองชัดเจนหรือยอมรับตัวเองนะคะ เกิดจากการเรียนรู้และทำซ้ำๆหลายๆภาพ มันทำให้เกิดการใคร่ครวญและเรียนรู้รู้จักตัวเองมากขึ้น กับการแค่ขีดขีดขีดนี่แหละ อืม เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ที่เรายอมรับตัวเอง แล้วเรา รู้ว่ามันต้องเข้มมันต้องสว่างตรงไหน เราจะกลับมายอมรับตัวเองได้ง่ายขึ้นและมากขึ้นรวดเร็วมากขึ้นค่ะ เราคงไม่ทำภาพเราอะค่ะ อยู่ในความสว่างเพียงอย่างเดียว หรืออยู่ในด้านมืดเพียงอย่างเดียว เราคงอยากให้สีสันมันโลดแล่นอยู่บนภาพของเรา ให้แสงและเงามันอยู่บนภาพของเรา มันก็คือธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือเรา เราก็คือธรรมชาติ เมื่อไหร่ที่เราเข้าสู่ธรรมชาติการเป็นของเราค่ะ เราจะยอมรับมันได้อย่างง่ายดาย เพราะแสงและเงาก็คือธรรมชาติ เมื่อไหร่ที่มีพระอาทิตย์ก็มีเงา ต้นไม้ก็มีเงา มันก็จะเคลื่อนที่ของมันไปในรูปแบบที่แตกต่าง และเงาที่ปรากฏก็คือตัวเราเหมือนกัน แล้วใหญ่เราถึงต้องรังเกียจตัวเรา รังเกียจเงาของเรา เออ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนให้กลับมาโอบกอดทุกด้านของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านมืดหรือด้านสว่าง ชื่นชมในทุกๆด้านของตัวเองนะคะ วันนี้มาฝากสั้นๆค่ะ จะบอกว่า โอ๊ย พูดแล้วโล่ง <laughs> ได้ได้พูดแล้วเรื่องแสงและเงาค่ะ เออ นะคะแล้วก็อันนี้ครูเพิ่งจะมีกิจกรรมหนึ่งเออวันนี้ภารกิจอีกหนึ่งอย่างนะคะที่อยากจะมาแจ้งไม่รู้ว่าใครเข้ามาฟังไลฟ์ย้อนหลังก็ดีหรือว่าตอนนี้ก็ดีนะคะ ครูเพิ่งมีกิจกรรม เอ่อระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะคะ ก็คือกิจกรรมแจกภาพมันดาร่าสองภาพนี้ สองภาพนี้นะคะถ้าใครเข้ามาดูย้อนนะคะหรือว่าดูนะวันนี้นะคะไม่ได้แจกวันนี้นะ มันจะมีกิจกรรมหน้าเพจพรุ่งนี้จะอ่าพรุ่งนี้อะค่ะจะมีการลงหน้าเพจว่า ครูผึ้งก็ไม่แน่ใจนะต้องถามแอดมินครูผึ้งอีกทีนึง จะมีการแจกสองภาพนี้นะคะโดยจะมีกฎกติกาบางอย่างภาพนี้สวยมากเลยครูผึ้งจะบอกว่าวันที่แจกแล้วแจกภาพเนี้ย <laughs> รู้สึกว่าเฮ้ยอะในเมื่อจะต้องไปก็ให้ไปค่ะกับภาพนี้สองภาพนะคะ จะมีกิจกรรมหน้าเพจนะคะหนึ่งอาทิตย์ค่ะ แล้ว อ่า จะประกาศผลในการไลฟ์ของสัปดาห์หน้าของวันอาทิตย์หน้านะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีโดยการจับฉลากนะคะโดยการจับฉลากค่ะเออ เป็นกิจกรรมหน้าเพจ ในการแชร์แชร์เพจออกไปแล้วบอกถึงบอกเล่าถึงความประทับใจกับภาพมันดาร่าไม่ว่าคุณจะวาดภาพมันดาร่าระบายสีมันดาร่า ทำอะไรกับมันดาร่าก็คือบอกเล่าความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อภาพมันดาร่าค่ะแล้ว แชร์ทำกติกาครบหมดทุกอย่างเราจะให้ตัวเลขกันไปว่าคุณเป็นเลขเบอร์ไหนแล้วเราก็มาจับฉลากกันในวันอาทิตย์หน้านะคะสำหรับสองภาพนี้ก็ไม่รู้แหละค่ะ ภาพสวยใช่ค่ะรูปนี้สวยมากค่ะขอบอก จะบอกว่า สวยจริงๆนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำได้อีกแบบนี้หรือเปล่าภาพนี้บอกได้เลยว่าสวยจริงๆอืม อันนี้ กับอันนี้นะคะอันนี้ได้ทุกคนอ่าต้องบอกไม่ใช่ได้ทุกคนแต่ทุกคนสามารถร่วมกิจกรรมนี้ได้ที่หน้าเพจนะคะอ่าครูเพิ่งคิดว่าพรุ่งนี้แอดมินน่าจะเอาลงให้นะคะก็ มาร่วมสนุกกันค่ะอันนี้ครูผึ้งบอกได้ว่าครูผึ้งชอบทุกภาพรักทุกภาพที่ครูผึ้งทำมันเป็นความรัก สวัสดีค่ะโค้ชชมโค้ชซี่สวัสดีค่ะพี่มิโกะสวัสดีค่ะคุณตาสวัสดีค่ะทุกคนเลยค่ะอ่าไม่ได้ทักทายใครก็ขอโทษนะคะเออก็อย่างที่บอกว่ามาแจกกิจกรรมมันทำให้ ครูผึ้งได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆออกไปนอกเหนือไปจาก อะไรอะนักเรียนเนาะนอกเหนือจากนักเรียนของครูผึ้งแล้วอะค่ะคนทั่วไปก็สามารถที่จะได้ภาพเหล่านี้ไปได้ด้วยเช่นกันอ่ะก็จะเป็นแบบนี้อันนี้จะเห็นชัดขึ้นเนาะอืมเป็นแบบนี้นะคะแล้วครูผึ้งส่งให้อืม นี่คือกิจกรรมหน้าเพจค่ะที่เราจะมีกันในอาทิตย์หน้าทั้งตลอดทั้งสัปดาห์ทุกคนสามารถกดไลค์กดแชร์เพจแล้วก็ส่งความรู้สึกไว้ นะคะ แชร์เรียบร้อยแล้วค่ะคุณขอบคุณค่ะต้องบอกว่าแชร์ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้เล่นนะคะเพื่อที่จะได้ภาพนี้ไปอ่ะเดี๋ยวเราก็รอติดตามค่ะพรุ่งนี้ครูผึ้งคิดว่าแอดมินครูผึ้งน่าจะเอาลงให้นะคะน่าจะตั้งโพสต์ไว้ให้แล้วแหละอืมว่าถ่ายรูปไปให้แล้วสองภาพนี้ก็จะเก็บไว้ให้สำหรับคนที่โชคดีคนที่เป็นเจ้าของจริงๆก็จะมารับไปค่ะอันนี้ครูผึ้งก็ไม่ทราบนะว่าใครจะเป็นเจ้าของก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีการตัดสินถึงเรื่องของถูกผิดในเรื่องของความรู้สึกกับภาพมันดาลาสามารถอธิบายอารมณ์ความรู้สึกได้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วเราจะใช้วิธีการจับฉลากเอาค่ะเออสวัสดีค่ะคุณพิมพ์ พิมพ์ลตาเนาะคุณพิมพ์ลตาอ่ะก็ เดี๋ยวเราเราเราติดตามหน้าเพจนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ <laughs> จะบอกว่าครูผึ้งชอบมากๆเลยนะเอาจริงๆนะชอบจริงๆนะอ่ะอ่ะ อันนี้ก็ให้กันไปให้ของรักของห่วงเลยนะคะเนี่ยอืม อันนี้เอามาฝากกับแสงและเงาถ้าใครไม่ได้ดูดูย้อนนะคะแต่หากว่าใครอยากฝึกก็เข้ามาฝึกได้อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะในการ แบ่งปัน สำหรับวันนี้ก็คือเรื่องแสงและเงาที่เป็นหนึ่งกิจกรรมในการฝึกให้เรายอมรับโอบรับตัวเราเองทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นมืดเทาสว่างอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นตัวเราหมดไปทั้งหมดนั่นแหละแล้วมันก็หลอมรวมมาเป็นไอ้ตัวเนี้ยค่ะเป็นคนเนี้ยแหละค่ะเหมือนกันทุกคนมีเหมือนกันหมดเป็นเหมือนกันหมดค่ะ อ่า ก็ไม่แบ่งแยกเนาะหลอมรวมตัวเราเองค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับมา ติดตามมาฟังครูผึ้งพูด <laughs> แบ่งปันเรื่องราวของครูผึ้งวันนี้มาสั้นมากค่ะขออนุญาตมาสั้นๆแล้วก็จะไปแล้วค่ะ <laughs> มาแบ่งปันไอ้ที่จุดสำคัญนะคะจะไม่ใช่แสงและเงาแต่ว่าเป็นอันนี้ค่ะ <laughs> ภารกิจนี้ค่ะที่ต้องทำวันนี้ <laughs> ต้องทำวันนี้เออต้องทำวันนี้แต่ว่าก็จะไม่ลืมแบ่งปันเรื่องแสงและเงาเท่านั้นเองค่ะเออวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะมาสั้นๆแล้วไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆการติดตามขอบคุณทุกท่านที่มากดไลค์กดแชร์แล้วก็มาอยู่เป็นเพื่อนครูผึ้งวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ